สวัสดีครับ ผมอาจารย์ตู่จากช่องสุริยะโหรา คลิปนี้เป็นคลิปคำทำนายดวงของชาวราศีมังกร ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับผู้ที่มีวันเกิด ระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ หรือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีมังกร มีดาวจันทร์ดาวอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีมังกร ท่านก็สามารถฟังคำทำนายของคลิปนี้ได้ครับ สามารถรับฟังได้ทั้งราศีและลัคนาเลยนะครับ ชาวราศีมังกรเป็นคนธาตุดินครับ มีดาวเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของท่าน ในเดือนมีนาคมดาวเสาร์ยังสถิตและทับลัคนาของคนราศีมังกร มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีอยู่ครับ ชาวราศีมังกรในเดือนมีนาคม ดวงชะตาของท่านจะเริ่มดีขึ้นครับ และจะรู้สึกได้ว่าปัญหาต่างๆได้รับการแก้ไขและพบแสงสว่างในช่วงนี้ หลังจากในเดือนกุมภาพันธ์ที่ชาวราศีมังกรนั้นค่อนข้างจะหนักหน่วงครับ และมักจะมีปัญหา สาเหตุก็คือดาวหลายๆดวงครับ ได้ย้ายออกจากการทับลัคนาของชาวราศีมังกร ซึ่งในบางดวงนั้น อาจจะเป็นคู่ศัตรูกับดาวเสาร์ครับ ซึ่งจะส่งผลเสียในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ท่านจึงมีปัญหาค่อนข้างมาก ปัญหาของท่านเริ่มที่จะได้รับการแก้ไข ในเดือนมีนาคม ดาวต่างๆจะเอื้อต่อคนราศีมังกรมากขึ้นครับ หลังจากที่ดาวอังคารและดาวพระศุกร์ได้ย้ายออกในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์ ทำให้สถานการณ์ของคนราศีมังกรดีขึ้น และในเดือนมีนาคม มีดาวจรดวงใดย้ายกันบ้างครับ ซึ่งในเดือนนี้การโคจรของดาวจรค่อนข้างมีบ่อยครั้ง เริ่มตั้งแต่ต้นเดือน ในวันที่ เก้า มีนาคมดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกร นี่คือภพการเงินครับ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคม ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกร นี่คือภพสหัชชะครับ อาทิตย์จะส่งผลต่อการเจรจา และนำผลที่ค่อนข้างดีมาสู่คนราศีมังกรด้วย ในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม ดาวพระเกตจะย้ายเข้าสู่ราศีตุล ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกร นี่คือภพกัมมะครับ ดาวเกตกุมอยู่ภพกัมมะ การงานของท่านจะได้รับการสนับสนุน ในวันที่ สิบเก้า มีนาคม ดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะของคนราศีมังกร ดาวพระศุกร์มาตกอยู่ในมุมนี้ครับ จะส่งผลดี กับการเจรจาการติดต่อของคนราศีมังกร ซึ่งส่งผลค่อนข้างดีครับ ชาวราศีมังกรกำลังรออะไรอยู่ครับ ในช่วงนี้จะได้รับข่าวดี ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ดาวพุธจะเป็นอีกดวงหนึ่งครับ ที่จะเข้าในภพสหัชชะของคนราศีมังกร แน่นอนครับ ดาวหลายดวงมาอยู่ในมุมนี้ จะย้ำถึงข่าวดี และสิ่งที่คนราศีมังกรรออยู่ครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้างดีต่อคนราศีมังกรที่มองไปถึงความก้าวหน้า และความสุขในชีวิตของท่านเลยทีเดียว และดวงสุดท้ายที่มีการโคจรในเดือนมีนาคมครับ นั่นคือดาวพฤหัสบดี ซึ่งมีความสำคัญค่อนข้างมากครับ เพราะดาวพฤหัสบดี จะย้ายไปทับอยู่ในภพกดุมภะ นั่นคือภพการเงินของคนราศีมังกร มันหมายถึงการเริ่มต้นที่คนราศีมังกรจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะครับ เพราะดาวหลายดวงไปตกอยู่ในภพสหัชชะแล้ว มันหมายถึงการเจรจาจะประสบความสำเร็จ หรือการรอคอยเงินก้อนของคนราศีมังกรจะมีผลดี และดาวมาทับอยู่ในภพการเงินแล้วครับ อีกไม่นานคนราศีมังกรจะได้เงินก้อน บางท่านจะได้เงินก้อนค่อนข้างใหญ่ครับ สำหรับรายละเอียดของการย้าย ดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวราศีมังกรอาจารย์ได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ ในเดือนนี้มีการโคจรของดาวจรค่อนข้างบ่อยครั้งครับ แต่ดาวหลักสำคัญสำคัญยังอยู่ในตำแหน่งเดิม ดาวเสาร์ยังทับลัคนาของชาวราศีมังกร ดาวพระราหูยังอยู่ในภพปุตตะ ดาวมฤตยูยังทับอยู่ในภพพันธุ ซึ่งดาวทั้งหมดนี้จะส่งผลต่อคำทำนายดวงของคนราศีมังกรในเดือนมีนาคม อาจารย์ก็จะขอเริ่มทำนายดวงให้กับชาวราศีมังกร โดยที่จะเริ่มจากด้านการงานครับ งานในเดือนนี้ครับ สำหรับชาวราศีมังกรแล้วยังจะต้องอดทน และรอจังหวะดีๆ เพราะในเดือนนี้ครับ เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คนราศีมังกรจะต้องตัดสินใจ ดังนั้นการตัดสินใจครั้งนี้ ควรที่จะใช้เหตุผลมากกว่าการใช้อารมณ์นะครับ เพราะในเดือนนี้อาจจะมีสาเหตุทำให้ต้องกดดันหลายๆด้าน แต่อาจารย์มองว่ามันจะเห็นความสำเร็จข้างหน้าอีกไม่นานครับ ดังนั้นต้องอดทนอีกสักนิดนึง เพราะการจรของดาวจรในเดือนมีนาคมส่งผลค่อนข้างดีต่อคนราศีมังกรนะ แต่มันจะเริ่มอยู่ที่กลางเดือนไปแล้ว ดังนั้นบางท่านอาจจะกดดันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับ และบางท่านอาจจะตัดสินใจออกจากงาน ดังนั้นอาจารย์แนะนำว่ามิควรที่จะออกไปไหนนะครับ เพราะปัญหาและอุปสรรคและเรื่องทุกข์ใจที่เกี่ยวกับงานของท่านจะสามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับ และผลจะออกมาค่อนข้างดี ดังนั้นควรที่จะตัดสินใจอยู่ที่เดิมและอดทนกับงานตรงนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับการเจรจาธุรกิจช่วงปลายเดือนท่านจะได้รับข่าวดี การงานค่อนข้างกดดันครับ แต่ปลายเดือนจะดีขึ้น ส่วนการเงินก็ไม่แพ้กันครับ เดือนนี้ต้องเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คนราศีมังกรจะต้องประคับประคองการเงินไว้ก่อน แต่อาจารย์ก็บอกได้เลยครับว่าการเงินของท่านมันเริ่มดีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเดือนกุมภาพันธ์ รายรับของท่านจะมีเข้ามาทำให้ประคับประคองผ่านเดือนนี้ไปได้ แต่รายจ่ายค่อนข้างเยอะครับในเดือนนี้ ดังนั้นเดือนนี้มีดาวหลายดวงครับจะเข้าช่วยเหลือท่าน ท่านจะได้รับการช่วยเหลือเกี่ยวกับด้านการเงิน และสามารถผ่านพ้นวิกฤตการเงินในเดือนนี้ไปได้อย่างสบาย แต่อาจจะเกิดการวิตกกังวลไปสักนิดนึงครับ สำหรับพอเข้าปลายเดือนไปแล้วการเงินจะดีขึ้นไปอีก มีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน และมีเกณฑ์มีโชคเกี่ยวกับด้านการเงินด้วยครับ มาถึงด้านความรักของคนราศีมังกรในเดือนนี้ครับ สถานการณ์เช่นนี้อาจารย์มองว่าความรักของคนราศีมังกรไม่ค่อยโดดเด่นนะ ท่านอาจจะลืมไปเลยว่ามีคนที่เคียงข้างของท่านอยู่ เพราะช่วงนี้ค่อนข้างจะกดดัน แต่บอกได้เลยครับว่าช่วงนี้คนรักของท่านก็ยังที่จะช่วยสนับสนุนของท่านเป็นอย่างดี แต่ความหวานมันอาจจะลดลงครับ แต่ก็ยังคอยดูแลและห่วงใยกันอยู่เสมอครับ เรียกได้ว่าไม่ทิ้งกันไปไหนในยามลำบาก สำหรับคนโสดนะครับ ยังมีคนที่คอยทำคะแนนทำให้ท่านหลงรักอยู่ และในช่วงนี้ครับ อาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้ท่านอาจจะแพ้ความดีของเขาคนนั้นก็ได้ มาถึงด้านสุขภาพของคนราศีมังกรครับ ทางด้านร่างกายอาจารย์บอกได้เลยว่าแข็งแรงดี ดาวประจำตัวของท่านทับลัคนาและได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี เรียกได้ว่าป่วยค่อนข้างยากครับ แต่ปัญหาก็คือในช่วงเดือนนี้อาจจะต้องตัดสินใจและเกิดความเครียด ดังนั้นปัญหาทางด้านจิตใจจะมีมามากกว่าครับ คนราศีมังกรมักจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเรียกได้ว่าป่วยได้ยาก แต่คนที่รอบกายท่าน คนรอบข้างท่านมักจะป่วยบ่อยครับ และมักจะเป็นสาเหตุที่เกิดภาระที่คนราศีมังกรจะต้องดูแล ดาวมฤตยูยังทับอยู่ในภพพันธุครับ แสดงถึงญาติพี่น้องมักจะเจ็บป่วย ทำให้คนราศีมังกรจะต้องเกิดภาระในช่วงนี้ด้วยครับ มาถึงด้านสุดท้ายครับ ด้านโชคลาภของคนราศีมังกรครับ เดือนนี้มีโชคเข้าหาคนราศีมังกร แต่อาจารย์มองว่าต้องเป็นกลางเดือนไปแล้วนะครับ เพราะดาวหลายๆดวงครับจะไปรวมกันอยู่ในภพสหัชชะและส่งผลค่อนข้างดีต่อคนราศีมังกร และในช่วงปลายเดือนครับ มีการย้ายของดาวพฤหัสบดีที่ทับอยู่ในภพกดุมภะส่งผลดีต่อด้านการเงินด้วย เดือนนี้อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยครับเกี่ยวกับด้านการเงิน แต่โชคจะช่วยท่านในยามวิกฤตแน่นอน ท่านจะมีโชคมาจากเพื่อนครับ มาจากหุ้นส่วนของท่าน ดังนั้นอาจจะถูกหวยร่วมกันครับ หรือไปถูกหวยกับเพื่อนก็ได้ครับ หมายเลขมงคล หมายเลขในดวงของคนราศีมังกรในเดือนนี้ หมายเลขหกสิบเอ็ด หมายเลขแปดสิบสาม และหมายเลขเก้าสิบสี่ครับ ดวงในเดือนนี้อาจจะต้องเหนื่อยไปอีกเดือนหนึ่งนะครับ แต่ความสำเร็จมารอคนราศีมังกรแล้ว เมื่อเข้าปลายเดือน ท่านจะได้รับข่าวดีครับ และการเงินของคนราศีมังกรจะเริ่มดีขึ้น ดังนั้นครับ เดือนนี้ก็ต้องใช้ความสามารถอีกเดือนหนึ่งนะครับ เพื่อจะฝ่าฟันมันออกไป สุดท้ายนี้อาจารย์ขออวยพรให้แฟนคลับชาวราศีมังกรของช่องสุริยะโหราทุกท่าน ในเดือนมีนาคมขอให้ถูกหวยรางวัลใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยปังปังทุกท่านครับ สวัสดีครับ